สวัสดีครับนะฮะพบกับ Thai Band Reality อีกแล้วนะฮะ คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปตะลุยตีปลาคลองนะฮะนี่ อ่าเราก็เจาะหาคลองที่น้ำสวยๆนะครับที่คาดว่าน่าจะมีปลาชะโดนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ซิกแซก นะฮะ ซิกแซกนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าซีรีส์ปลาคลองของผมเนี่ยจะมีภาคต่อไปหรือเปล่าฝากติดตามชมด้วยนะครับไปไปลุยกัน นะจิบใหญ่ๆอยู่นู่นนะ เรือกัน ปัดซ้ายปัดขวาเลยนี่ หมายสวย น้ำสวย รอปลากัดสักตูม อุ้ยโคตรดุเลยโคตรดุเลยโคตรดุโคตรติดติดมอเตอร์ไกด์ไอ้สัตว์หลุด ติดมอเตอร์ไกด์โอ้ยมันพันมอเตอร์ไกด์เฮีย
หลุดปะ
นึกว่าตัวเล็กแม่งใหญ่ดูดปึ๊บงั้นไม่ขึ้นเลย
หลุดปะ
ดูดแล้วติดมอเตอร์ไกด์ คือเมื่อกี้วัดติดแล้วนะมันดุมากคือพอมันไล่มาใช่ไหมพอมันไล่ปุ๊บเนี่ยผมเห็นแล้วปลาผมหยุดเหยื่อเคาะเคาะเคาะมันดูดปุ๊บแล้วมันวิ่งเข้ามามอเตอร์ไกด์เลยหลุด ตอนแรกนึกว่าตัวเล็กงัดปลายไว้ไม่อยู่มุดลงไปเลย โคตรเสียดายเลยเอาใหม่ฮะเอาใหม่ โอ้โห ปลา ปลามีนะไม่ว่าปลา ดุด้วย เมื่อกี้นึกว่ามัน เอ้ยอยู่โอ้โห โอ้โห ปลาช่อนยักษ์ไอ้ซ่า ไอ้ ซ่า เห็นแม่งตามมาเป็นเงาแล้วแม่งก็โดนไฟเป็นโลเลย อยู่อยู่อยู่ไหม อยู่ไหมครับอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม เออ มาแล้วครับ ซีรีส์ปลาคลอง มาเลยฮะซีรีส์ปลาคลองนะฮะไทยแบรนด์เรียลิตี้ เอาจนได้ กัดทิ้งกัดขว้างมาหลายตัวครับ ยูฮู สำเร็จจนได้นะฮะ กัดดุดีด้วย โอ้ย ตัวนี้เข้าตา เนี่ยเล่นเหยื่อผมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเหยื่อหมดไปสี่ตัว <laughs> มันจะกัดอยู่โอ้โห เอาพยายามเค้นเอาให้ได้ เห็นมันดูดแล้วมันก็นึกว่าชะโดก็เลยไม่ส่งสาย นึกว่าชะโดดำเนี่ยเห็นดำๆมั้ย
ช่อนเลยแหละเมื่อกี้
ดุอะไรขนาดนี้ดุอะไรขนาดนี้ ไม่ ดุเกินดุนะใช่ไหม ดุนะใช่ไหม ปากคลองแบบนี้ ตัวใหญ่ ตรงปากล่องเข้าไป แต่น้ำขึ้นน้ำเข้าน้ำออกปลาเล็ก โอ้เอาดิ อืม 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 มาปลาช่อนใหญ่ สวิงสวิงก้มก่อนก้มก่อน ก้มก่อนก้มก่อนเดี๋ยวหลุด ช่อนยักษ์ช่อนยักษ์ ช่อนยักษ์ช่อนยักษ์อันนี้ไม่ใช่ไอโด โอ้ย เต็มมิดเลยนะฮะ ซิกแซกแหมช่อนยักษ์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ โอเค ได้ปลาไปกินแล้วดูตัวฮะ อ่า ตรงนี้มันเป็นปากอ่า ตรงนี้มันเป็นปากคลองแบบนี้ครับเวลาเราตีปลาคลองแล้วก็ไม้แบบนี้สำคัญเลยเพราะว่าถ้ามันมีปากคลองเข้าไปเงี้ยปลาเล็กปลาน้อยมันจะมาออนะครับแล้วก็มีปลาล่าเหยื่อมาดักรอ ดูฮะไอช่อนตัวนี้ ดูมันกิน ซิกแซกครับส่งสาย เมื่อกี้ส่งสายปุ๊บเนียนๆเลยครับ มิดเลยนี่ <laughs> เห็นไหม ซิกแซกสีน้ำเงินนะฮะกับปลาช่อนไซส์ประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเนี่ยเราส่งสายมิดคอแน่นอนนะครับโทรไม่ติดกันเลยทีเดียว <laughs> เวลาปลากินปั๊บนะฮะ ส่งสายปั๊บโทรไม่ติดกันเลยทีเดียวมิดคอมิดคอ <laughs> นี่ฮะโอเค ไซส์ถือว่าสวยมา นี่ฮะ โอเค มา อยู่อยู่ไม่อยู่ อ้าย กัดไม่ให้ส่งเลยกัดกระชากคามือเลยใหญ่มาก ดูครับดูดูมันทำกับผมดู ดูดิ คือเหยื่อดี action เหยื่อดี คนอ่อนเองครับตอนนี้เดี๋ยวต้องจับจังหวะให้ได้ดูมันกัดดิไอโด เล่นได้เลยนะตัวใหญ่ด้วย ไม่เป็นไรครับผมไม่ยอมแล้วก็ทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะโอ้โหตอนนี้ต้องการกำลังใจด่วนๆ โอ้โหแบบว่ามันกัดชนิด ตูมเดียวแบบว่า